น้ำจะท่วมอีกหรือไม่ เวทีนี้มีคำตอบ สถานีโทรทัศน์ระวังภัย 24 ชั่วโมง ร่วมกับ KCTV นครสวรรค์ จัดเวทีเสวนาระดมความคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิ รวมเปิดยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำและการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม พบกับนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร นายชัยโรจน์มีแดง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นายวิสาร วสุนทราภรณ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ นางอารามศรีจันทร์สุขศรี ตัวแทนชุมชน ดำเนินรายการโดยนายเฉลียวคงสุข และนายนิกรจันทรม ชาวนครสวรรค์อย่าพลาด เชิญเข้าร่วมงานเสวนาเรื่อง รวมพลังป้องกันนครสวรรค์ ณ ห้องโถงชั้น 1 อาคารสำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์ 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ในวันศุกร์ที่ 23 มีนาคม 2555